สวัสดีครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะที่28ครับกันยายนปี 2568 นะครับเวลาครับ เที่ยง 35 นาทีนะครับโดยประมาณมาพบกันอีกหนึ่งวันครับสำหรับอู่ชัยออโต้ลพบุรีครับผม ช่างปื๊ดนะฮะซ่อมเบนซ์ BM โฟล์ควอลโว่ยุโรปเฉพาะทางครับ นะก็วันนี้มาพูด เรื่องทั่วๆไปกันนิดหนึ่งนะคั่นรายการสักหนึ่งคลิป นะครับก็วันนี้เป็นวันหยุดนะครับอาทิตย์ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยปลอดภัยใช้รถอย่างปลอดภัยแล้วก็เวลาเปลี่ยนช่องทาง กรุณายกไฟเลี้ยวก่อน ทุกครั้งนะฮะ นะยกสัญญาณไฟก่อน นะเพื่อความปลอดภัยนะครับรถที่ตามท่านมาจะได้การระยะได้ถูกนะแล้วก็รู้ว่าท่านจะเปลี่ยนช่องทางหรือจะเลี้ยวเข้าซอยหรือไปที่ทางไหน นะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ไปเซลฟี่กันกับในครอบครัวให้มีความสุขที่สุดนะครับวันเสาร์อาทิตย์เป็นวันครอบครัวจริงๆนะเพราะยุคสมัยนี้ นะค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็อันตราย นะครับมีโอกาสก็ มีหาความสุขให้กับครอบครัว นะครับเพราะว่า สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นเร็วมาก นะเราไม่ คาดเดาไม่ได้เลย นะเพราะฉะนั้นอยากให้วันเสาร์ที่เป็นวันของครอบครัวไปเลย นะครับ ก็วันนี้นะผมมีหัวข้อหนึ่งมาเสนอนะจากที่ผมได้ดู TikTok หรือ Facebook ต่างๆนะ จะสังเกตได้ว่าคนออกมาทำรีวิวนะ ออกมา ขึ้นโครงสดิบดีนะ มีอยู่ คลิปหนึ่งที่ผมดูนะเกี่ยวกับเรื่อง ไอน้ำมันเครื่องอะไรนี่แหละนะ มีไว้เพื่ออะไร ผลดียังไงผลไม่ดียังไง นะคนที่เอามาออกก็เอาภาพกราฟิกขึ้นมา บอก แล้วก็ถามกันไปตอบกันไป นะฮะถามคำตอบกันคำถามสนุกเฮฮากันนะผลสุดท้ายขายผลิตภัณฑ์ มาบอกมี คนซื้อเยอะแล้วนะจำนวนมาก นะเขาเชื่อถือ นะถ้าไม่ดีเขาก็ไม่ซื้อซ้ำอะไรทำนองนี้ผมอยากจะชี้แจงนิดหนึ่งนะครับ การดูคลิปนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรแอบแฝงนะมันไม่ต้องขายของมันเป็นคลิปประโยชน์สาธารณะ นะครับที่คุณนำมาเสนอเนี่ยมันปิดท้ายด้วยการขายผลิตภัณฑ์ แล้วก็เอาข้อมูลลวงๆมานำหน้า นะเอาภาพกราฟิกขึ้นมาแล้วก็คิดหัวข้อกันขึ้นมาเพื่อทำคลิป ในเนื้อในด้านจริงด้านในแล้วพูดวนไปวนมา ผมเป็นช่างผมฟังแล้วรู้สึกงง นะแล้วก็บอกว่าปิดท้าย พี่ๆใครๆก็ได้ฮะ รู้สึกยังไงคอมเมนต์มาผมคอมเมนต์ไป <laughs> พอผมคอมเมนต์ไปบอกอ๋อนี่ช่องผม ถ้าไม่ชอบเลื่อนผ่าน แปลกนะ คนเรานี่มันแปลกจริง นะ มนุษย์ หรือคนไทยนี่สุดยอดจริง คือทำออกมาทำภาพกราฟิกออกมาสุดท้ายเปลี่ยนด้วยขายของเป็นผลประโยชน์ แต่พอมีคนคอมเมนต์จริงๆเข้ารับไม่ได้ ว่าสิ่งที่นำมาเนี่ยมันไม่ครบถ้วนเสนอไม่ครบถ้วนและไม่ใช่เป็น ตัวชี้ชัดว่าเหตุผลที่เอาออกมาสลับไปสลับมาพูดรถแต่งบ้างรถแรงบ้างสลับกับรถบ้านทั่วไปแล้วก็พูดวนไปวนมาอยู่ในหัวข้อเดิม แต่เป็นการโยนถามมุกกันไปถามมุกกันมานะพอเราคอมเมนต์ไปบอกว่ามันไม่ครบถ้วนรับไม่ได้อีกแปลกแต่บอกคอมเมนต์มานะ พอคอมเมนต์ไปปุ๊บบอกช่องของผมเลยนะถ้าไม่ ชอบใจเลื่อนผ่าน นะก็ผมก็ฝากไว้นิดนึงการที่เราจะดูรีวิวนะ ก็ผมอยากจะมีข้อเสนอแนะนะเปลืองค่าเน็ต ผมบอกเลยถ้ามีการทำรีวิวแล้วมีการขายผลิตภัณฑ์ หลังท้ายมานะก็ให้อยาก ให้ท่านเห็นว่าการนำเสนอเวลาหาข้อมูลเนี่ยเป็นจุดสนใจเขาจะให้จุดสนใจในกลุ่มนั้นเพื่อเขาจะขายผลิตภัณฑ์ด้วย นะก็อยากให้ไปฟังคนที่เขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย ในแต่ละคลิป ท่านจะได้ไม่เสียเวลานะ ไม่ทิ้ง เวลาไปนะให้มันเกิดประโยชน์นะวิธีการดูคลิปเหมือนผมเหมือนกัน ถ้าผมเลื่อนเจอเนี่ยผิดปกติปุ๊บเนี่ยผมก็ไม่ได้ดูครบหรอก นะผมก็เลื่อนปัดทิ้งไปเพราะว่าเขาขายของ และไอ้ของที่เขามาขายเราไม่รู้ว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันโอเคไหม นะแต่มันที่ สำคัญคือมันได้ค่าคอม มันได้ค่าเปอร์เซ็นต์ ในการขายเพราะฉะนั้นเข้าใจว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพหนึ่ง ที่สามารถทำได้นะอันนี้เข้าใจไม่ใช่ไม่เข้าใจแต่ผมเห็นว่าจาก ข้อมูลที่ผมได้รู้มาแล้วก็ได้ทำมา เกี่ยวกับสารเติมในน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันเกียร์ต่างๆนะมันไม่เกิดผลดีโดยชัดเจนนะเอาเป็นอย่างนี้ก็ได้บางตัวอาจเกิดผลร้ายด้วยซ้ำไป ในเครื่องยนต์ นะครับนะเพราะฉะนั้นเขาทำมาเพื่อเป็นตัวที่ตัวเสริมเฉยๆ นะครับในกรณีที่เครื่องยนต์มีลักษณะ ที่มัน เริ่มหลวมแล้วหรืออะไรต่างๆที่มันผิดปกติ ที่จะต้องใช้สารตัวนี้เข้าไปช่วยเพื่อ ประคองเครื่องชั่วคราว อย่างนี้เห็นด้วยถ้าทำคลิปแบบนี้เห็นด้วยแต่บอกระยะยาวมันจะดีมันไม่ดี นะมันไม่ดีแน่นะเพราะว่าในคุณสมบัติเนื้อน้ำมันเครื่องเนี่ยหรือน้ำมันเกียร์เนี่ย เขาให้มาครบถ้วนแล้ว นะด้วยสารหล่อลื่นที่ได้มาตรฐานผ่านกรรมวิธีการวิจัยมาแล้ว นะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องหยอดสารเพิ่ม นะครับนะเพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าเอ้ย ก็ใส่ของดีกว่าไม่ดีเหรอส่วนมากเขาจะเถียงแบบนี้เพราะฉะนั้นคนที่ฟังก็รู้สึกมันเถียงไม่ออกเพราะไม่ใช่ช่าง แล้วก็ไม่รู้เรื่องกลไกเครื่องยนต์เลยไม่เคยสัมผัสเครื่องเลยว่า ถอดมาแล้วมันเป็นยังไงนะปฏิกิริยารูปร่างหน้าตามันเป็นอย่างไรเมื่อใช้สารนี้แล้วหรืออะไรต่างๆนะก่อให้เกิดการโน้มน้าวชักจูงได้ง่าย นะเกี่ยวกับการขายแบรนด์นะครับเพราะนั้น มันก็ดีในบางครั้ง ชั่วคราวอย่างที่บอก นะแต่ถ้ารถเราปกติอยู่ก็ไม่สมควรไปใส่เลยในทุกกรณี นะครับอันนี้ชี้แจงไว้เดี๋ยวท่านประเภทคนไทยชอบอยากลอง ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นรถดีอยู่แล้วลองเขาบอกดีขึ้น เครื่องมันสะอาดอยู่แล้ว ก็จะใส่ให้มันสะอาดอีกทั้งๆที่ตัวเองถ่ายมันเครื่องทุก 10,000 กิโลตามระยะเป็นสังเคราะห์แท้ด้วย บางคนถ่ายเร็วกว่านั้นด้วย แต่ยังไปใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้อีกที่มา ยืนทำคลิปรีวิวกันแล้วก็เล่ขายกัน นะครับนะผมเห็นไม่สมควรนะส่วนคลิปเนี้ยผมดูหลายรอบแล้ว นะไอ้ที่ทำกันเนี่ยนะขายผลิตภัณฑ์เนี่ย นะคือคนไทยนะ คุณออก TikTok ทุกวันอัดเข้าไปคนไทยอยากลอง นี่มันเป็นหลักสูตรไม่รู้มันเป็นไงมันมีมานานแล้ว ซึ่งมันแก้ไม่หายหรอกนะก็อันนี้ผมแจ้งรถท่านไหนที่หาเช้ากินค่ำ standard ขับรถยุโรปผมเน้นไปทางรถยุโรปแล้วกัน นะครับเบนซ์ BM โฟล์ควันโวเนี่ย นะบางท่านมีความรู้สูงๆก็อยากจะลองอยู่เหมือนกันนะซึ่งเขาคงคิดว่าใส่ขวด2ขวดคงไม่เป็นไรอะไรทำนองเนี้ย นะคือมันไม่เห็นผลระยะยาวนะครับเพราะนั้นอยู่ในท่านิ่งดีกว่า นะครับไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องในน้ำมันเครื่อง ที่เขาผลิตออกมาให้รถทั่วโลกได้ใช้ดีกว่า นะครับพวกสารพวกนี้มันมีมานานแล้วแต่ก่อนมีเซลล์มานำเสนอผมเยอะแยะหลายประเทศมาก ก่อนนาโนจะออกซะด้วยซ้ำไป สุดท้ายมันก็ลวงโลกทั้งนั้น นะครับ ยิ่งเป็นสารที่หยอดน้ำมันเกียร์ด้วยแน่นอน แล้วบางทีแบรนด์คนไทยคิดเองด้วย มันลวงโลกทั้งนั้นครับผมบอกได้เลยว่าลวงโลกทั้งนั้น มันไม่เห็นผลอย่างชัดเจนแล้วในทางกลับกันมัน อาจจะทำให้เครื่องเสียหายในระยะยาวได้ แล้วก็เครื่องเนี่ยไม่อยู่ในสภาพปกตินัก นะครับมีผลกระทบนะครับบางยี่ห้อเพราะนั้นต้องให้เลือกเพื่อตัดปัญหาทั้งหมดทั้งมวลให้ ระงับดีกว่าเห็นไหมไปที่ศูนย์ใหญ่สังเกตไหมเขาจะเต็มที่ก็ flushing นะเล็กน้อยก็จบไปเขาไม่มีการหยอดเพิ่มหรอกครับ นะมันไปทำลายเครื่องโดยทางอ้อม เพราะนั้นการคิดค้นพวกนี้มันเป็นการคิดค้นเพื่อแนวธุรกิจไปด้วย นะทุกคนก็อยากคิดว่าจะทำของออกมาอย่างหนึ่งมาขายทำยังไงจะได้เงินวะ ถ้าผลิตออกมาล้านขวดมันจะได้เท่าไหร่วะใช่ไหมมันเป็นเม็ดเงิน เพราะฉะนั้นมันจะดีขึ้น 1% 2% 3% เนี่ยเราไม่เห็นไงเราไม่อยู่ในห้องแลบ นะ แนวทางการคิดนะก็คือถ้าเกิดมันเห็นผลดี 3% ผมบอกว่าถ้าผมเป็นผู้ที่ผู้บริโภครถผมบอกว่าผมไม่อยากได้ของดี 3% นี้ได้ไหม เพราะรถผมดี 100% อยู่แล้ว ผมทำตามคู่มืออยู่แล้วมัน 100% แล้วผมจะเอา 3% คุณมาทำไมหรือ 5% หรือ 10% ที่คุณโฆษณา ผมไม่เห็นนะเติมไปแล้วนะ ถูกไหมฮะทางนู้นก็โต้กลับอีกเอ้ยเขาทดลองมาแล้วถึงทำมาขายใครล่ะทดลอง ใครทดลอง <laughs> ใช่ไหมเพราะนั้น การที่ผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งจะเอามาขายเนี่ยเขาก็ทำแบรนด์ทดลองกันทุกคนแหละเหมือนคุณขายยาเห็นไหม ก็ผ่านกรรมวิธีตรงไหนตรงไหนมาเขาก็นำเสนอทั้งนั้นทุกคนต่างมีแบรนด์เป็นของตัวเองทั้งนั้น ถูกไหมฮะแต่ไอ้ต้นหลักที่แท้จริงเนี่ย นะที่มันคงสภาพอยู่แล้วก็ทำให้เครื่องยนต์เกียร์ทนทานเนี่ยมันคืออะไร นะถ้าไม่ใช้ได้ไหม นะเราต้องตั้งหัวข้อขึ้นมาไม่ใช้ได้ไหม หรือใช้ได้ไหม เพราะนั้นท่านจะรู้ว่าความได้ความเสียแต่ไม่อยากให้ความรู้สึกเนี่ย มันเข้าไปลอง พอคุณเข้าไปลองขวดหนึ่งแล้วถูกไหม พอครั้งต่อไปคุณเติมน้ำมันเครื่องคุณต้องเทไปขวดหนึ่ง ถึงแม้ว่ามันจะขายขวดไม่กี่ร้อยแม่งโคตรถูกเลยเหมือนกับทิ้งน้ำไปแต่ช่วยให้เครื่องดี มันเหมือนช่วยในสภาพจิตใจเจ้าของรถมากกว่าให้รู้สึกดีขึ้น ความคิดผมนะ เป็นแนวนั้น นะ ซึ่งน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้มันพออยู่แล้วรถ standard เหยียบ120มันก็สะอาดหมดจดอยู่แล้วคุณเอาเงินเนี่ยไปทำอย่างอื่นเถอะไอ้ตัวที่มัน ครบวงรอบตามกิโลที่ท่านใช้มากกว่านะวันนี้อันนี้คลิปนี้ผมขอทวงนิดหนึ่ง นะกับผู้ที่มาออกคลิปนะผมเห็นคอมเมนต์กลับมาหาผมอะนะ พอคุณเสนอคุณทำกราฟิกมาดีเลย ภาพเพิ่มรูปเครื่องยนต์มีการไหลของอากาศมีการทำงานเทอร์โบมีการไหลของไอ ปิดท้ายบอกคอมเมนต์ได้ เพื่อนๆเขาลองคอมเมนต์มาดู พอผมคอมเมนต์ไปรับไม่ได้ แม่งรับความจริงไม่ได้นะผมคอมเมนต์บอก คุณยังเสนอไม่ครบถ้วนนะ ในจุดสำคัญเนี่ยที่มีไอน้ำมันเครื่องเนี่ย เขาทำเพื่ออะไรไปเลี้ยงอะไร แล้วมีไว้เพื่ออะไรถ้าไม่มีประโยชน์เขาจะทำทำไมเขาก็ไล่มาในคลิปออกมาแต่มันไม่ครบผมดูยังไงมันไม่ครบมันไม่ได้หัวใจหลัก ก็พูดวนไปวนมากับเกี่ยว กับเรื่องไอเกี่ยวกับลูกสูบเอาสลิงยาอะไรไม่รู้มาทำดันให้ดู <laughs> นะที่มันดึงสลิงยาให้ดูแล้วมันมีสุญญากาศอะไรไปเอามาจากไหนก็ไม่เข้าใจ นะบางทีวิชาการถ้าเราดูให้เป็นประโยชน์มันก็จะเป็นประโยชน์ แต่ถ้าเราดูให้มันเป็น ไม่เป็นประโยชน์มาพลิกแพลงยกตัวอย่างให้เขาดูเนี่ย สับสน นะมันดึงสลิงยาแล้วก็บอกมีสุญญากาศแล้วมันดูดผมยังไม่เข้าใจขนาดผมเป็นช่างเครื่อง มันดูดยังไงวะ <laughs> แล้วคนอื่นที่ไม่เกี่ยว ช่างนะไม่รู้เรื่องช่างเลยนิดเดียวเขาเข้าใจไหมเขาไม่เข้าใจ นะพอไล่ไปเสร็จปิดท้ายขายผลิตภัณฑ์ <laughs> นะอันนี้ก็อยากมาเตือนไว้เวลาท่านดูคลิป นะคือรถเราเนี่ยซื้อมาเนี่ยราคาหลายล้าน หรือไม่ซื้อมือสองมาหลายแสนเนี่ยให้ทำตามสเปค factory ไป นะคู่มือที่ดีที่สุดก็คือคู่มือของแบรนด์รถ ไม่มีคู่มือไหนหรือไม่มีรีวิวไหนที่จะมาเสริมสอดไส้ให้ ดีกว่ายี่ห้อรถ ผมบอกเลยนะครับเพราะเจ้าของ ต้นตำรับหรือผู้ผลิตเนี่ย manufacturer เนี่ย เขาทำการบ้านมายาวนานมากแล้วเขาให้รายละเอียด detail มาทั้งหมดเลย ไปค้นในคู่มือจาก Google ก็ได้อันนี้คือของแท้แต่ไม่ใช่มายืนทำรีวิวดึงสลิงยาแล้วก็มาขายของแบบนี้ นะครับเพราะนั้นผมดูแล้วมันไม่ค่อยเข้าท่านะจึงพยายาม ออกมาบอกนิดหนึ่ง นะครับว่าการนำเสนอบางทีมันมีภาพกราฟิกท่านดูดูแม่งมองแล้วแม่ง เหมือนจริงใจว่ะแม่งมองแล้วไอ้หาเราก็มองจริงใจปิดท้ายบอกเพื่อนๆลองคอมเมนต์ดูพอคอมเมนต์แย่ไปคำเดียวนั่นเอง รับไม่ได้ช่องผมอย่ามาเหมือนอย่ามายุ่งช่องผม คุณไม่น่าก็เลื่อนผ่านไปเอ้าผมแสดงความคิดเห็นไม่ได้แล้วคุณออกในคลิปทำไม ว่าเพื่อนๆมาแสดงความคิดเห็นเนี่ยผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่ง ที่อยู่เกี่ยว กับเรื่องยานยนต์ อยู่ทุกวันเนี่ยกินกาแฟวัน2แก้วเนี่ยทำแต่รถ30 ปีแล้ว ใช่ไหมอ้าวพอผมคอมเมนต์แย่ไปคำหนึ่งรับไม่ได้ คือคนเราอ่ะมันน่าไหว้หลังหลอกจริงๆอันนี้ต้องยอมรับ นะถ้าท่านมีจิตวิทยาเยอะๆ FC ท่านไหนจะรู้เลยว่าเอ้ยพอแย่แล้วแย่พอเข้าต่อมแล้วแม่งรับไม่ได้ อันนี้น่ากลัวมากแสดงว่าในการนำเสนอคลิปของเขา ที่มีภาพกราฟิกมามันไม่ได้จริงใจตั้งแต่ต้น แล้วมาปิดท้ายด้วยการขายผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นคนมีสิทธิ์คนบนโลกประเทศไทย60กว่าล้านคน70ล้านคนที่ดู ใช่ไหม คุณเปิดช่องให้เขาคอมเมนต์พอเขาคอมเมนต์มาคุณต้องรับให้ได้เอ้ย เราต้องมาค้นคว้าสิว่าเขาบอกมันไม่ครบถ้วนเราเสนอไม่ครบถ้วนอย่างไรวะ มันมีอะไรตกหล่นบ้างวะลองไปหารายละเอียดเพิ่มดิหา detail มาเพิ่มดิเพื่อมาทำคลิปเสริม มันต้องเป็นแนวนี้ดิถ้าจริงใจท่านจะดูได้ในคอมเมนต์นะผมเข้าไปคอมเมนต์อยู่เหมือนกัน แล้วรับไม่ได้เลยนะช่องนั้นช่องนี้ ช่องของผมเลยนะออก สันดานเห็นแก่ตัวขึ้นมากระทันหันเลยแต่ตอนแรกดูดีนะผมมองมันจริงใจไว้เด็กคนนี้ มันขายผลิตภัณฑ์ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ นะแต่เราดูในเนื้อหามัน detail มันไม่ครบ แล้วมันถามกันไปถามกันมาถามกันไปถามกันมาซึ่งมันไม่ตรงกับหัวข้อ คนเป็น FC เขาซะอีก2คนผมดูคอมเมนต์ได้ถูกด้วย แสดงว่าเขามีวิชามากกว่าไอ้คนทำคลิปด้วยซ้ำไปขณะไอ้คนทำคลิปมันทำการบ้านนะ มันหาข้อมูลจากแหล่ง ลึกๆนะคงไม่ต้องบอกว่าที่ไหนนะแหล่ง AI แหล่งลึกๆมันจะมีข้อมูลชั้นลึกอยู่ขณะมัน เป็นเด็กยุคใหม่นะมันยังหาไม่ครบเลยคิดดูเพราะนั้นโอ้โหไม่น่าเชื่อ นะการทำรีวิวลวงเยอะแยะมากมายนะครับก็หวังว่าท่าน FC คง เลือกที่จะดูนิดหนึ่งนะจะได้เกิดประโยชน์อันไหนไม่เกิดประโยชน์ก็เลื่อนผ่านไป นะครับดีกว่านะครับนะ ก็อันนี้ผมคงคอมเมนต์เขา ครั้งเดียวเนี่ยคงไม่คอมเมนต์แล้วล่ะเขาปิดกั้นและไม่ให้คอมเมนต์นะ ทั้งที่หัวข้อเราเปิดไปว่า ข้อมูลยังไม่ครบถ้วน นะยังบอกไม่ครบถ้วนนะครับ แค่นั้นเอง รับไม่ได้แล้วแค่หัวข้อสั้นๆเองนะ มันไปจี้ต่อมเลยเพราะนั้นไม่จริงใจแน่นอนคลิปนี้ นะเป็นการเสนอขายของแน่นอนเพราะนั้นมีความเอาแต่ใจมีการเห็นแก่ตัว นะครับ นะแล้วก็ เราต้องดูว่า ข้อมูลที่แท้จริงคืออะไรถ้านำเสนอ นะครับเพื่อประโยชน์สาธารณะคุณต้องทำเพื่อประโยชน์สาธารณะ นะไม่ใช่ว่าได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนแล้วเนี่ย เอามาออกเป็นรีวิวกัน งั้นคุณจะออกรีวิวพวกหลักการพวกนี้ไม่ได้เอาภาพกราฟิกเรื่องเครื่องยนต์มาไม่ได้ คุณไปออกตลกโปกฮาไป ถีบรถพังมั่งอะไรเงี้ย ทุบรถมั่งทุบกระจกมั่งดีกว่าคนจะได้ดูแล้วมัน เป็นภาพที่ไม่เคยหาดูที่ไหนเว้ยอันนี้แม่งทำลายเว้ยทำลายแล้วมันเป็นอย่างนี้เว้ยเอาไปคลิปอย่างนั้นดีกว่า นะจะเหมาะสมกว่าแล้วก็มาขายผลิตภัณฑ์ตอนหลังก็ได้แล้วแต่ นะแต่ถ้ามาพูดถึงโครงสร้างเครื่องยนต์เนี่ย คนเขาสนใจกันทั่วประเทศเขาไม่รู้หรอกอะไรมันเป็นอะไรมันทำงานเชื่อมโยงกันอย่างไร เพราะฉะนั้นบางครั้งคนเขาไม่ต้องฟังคุณในรีวิวก็ได้เขาไปดูใน Google เขาก็รู้แล้ว ชัดเจนกว่า แล้วก็ตรงจุดกว่า แล้วก็ชีวิตจริงที่เขาใช้อยู่ เพราะเผื่อเขาไม่ต้องเรียนช่างยนต์ด้วยไม่ต้องเป็นช่างเขาก็รู้โครงสร้างแล้ว นะเพราะเขาเข้าใจในระบบ เพราะนั้นไม่ต้องมีทฤษฎีไม่ต้องมีปฏิบัติมาก็ได้ถ้าเขามีดูแล้วเข้าใจในระบบ นะเอาง่ายๆนะก็ฝากคลิปนี้ไว้นะคลิปสั้นๆนะครับ นะก็บางท่านดูเหมือนไร้สาระก็ขอให้ทุกท่านนะเลือกดูนิดหนึ่งนะจะได้ข้อมูลที่เข้าไปมันจะได้ ไม่สับสนกัน ไปดูคลิปนั้นบอกอย่างนี้มาดูคลิปนี้บอกอย่างนี้มาดูคลิปนั้นบอกอย่างนี้มันเกิดความสับสนมันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นโครงสร้างเครื่องยนต์หรือเกียร์มันสากลเลย นะมันทั่วโลก มันไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดเลย นะครับเกี่ยวกับ ไอระเหยหรือไอน้ำมันเครื่องที่เขาบอก ปล่อยลงพื้นดีไหมหรือวนกลับเข้าไปในเครื่องมันเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะท่านลองไปดูก็ได้เผื่อเขาเจอใน TikTok นะครับแต่ผมไม่สนับสนุนพวกนำเสนอแล้วมาขายของตามหลัง นะพวกนี้มัน ยังไงมันก็มีจุดบอดพูดง่ายนะ มันต้องมีจุดบอดพูดง่าย <laughs> ผมรู้แทบทุกคลิปเลยนะครับก็อยากให้ท่านมีความเข้าใจนะให้ลึกซึ้งนิดหนึ่งนะบางที สิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้ นะครับนะ ก็คิดเผื่อไว้นิดหนึ่งนะมองในมุมหลักการไว้ อิงหลักการไว้นะครับแล้วก็ ท่านไหนที่เขามานำเสนอก็ลองดู ความน่าจะเป็นด้วย นะความน่าจะเป็นมันก็ขึ้นอยู่กับคำพูดคำบรรยายด้วยเหมือนกันเหมือนที่ผมนั่งบรรยายทุกวันเนี่ย นะมันดูได้หลายแบบ นะเพราะฉะนั้นการที่มันทำภาพขึ้นมาบางทีมันจัดสรรจัดเรียง ได้ ทำให้เราสามารถเคิมตามได้เหมือนบางคลิปอะผมเห็นนะอยู่ภาคอีสานมั้ง ทำคลิปเอาภาพกราฟิกเครื่องยนต์มาทั้งหมดเลยเกี่ยวกับเรื่องกระบะ พูดเจาะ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 ไปเลยแต่มันไม่ตรงประเด็นบางเรื่อง นะ แล้วก็เพี้ยนไปเลยนะซึ่งทำให้บางทีคนดูมองเฮ้ยกราฟิกมันทำขนาดนี้แสดงมันเก่งนะไอ้คนเนี้ย มันเอาทฤษฎีมาจาก ต้นขั้วมาเลยแล้วมาภาพให้เราเห็นด้วยแล้วมาพูดตามด้วยมันคงโอเคนะ มันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้มันน่าจะใช่นะไม่ใช่นะครับ ผมบอกเลยลวงทั้งนั้นเนี่ย นะมันไม่ได้เนื้อทั้งหมด นะเพราะฉะนั้นเขาจะเจาะการทำคลิปให้ดูมาตรฐานเพื่อยอดวิวมากกว่า เรียกยอดวิวนะมันไม่ได้ทำเพื่อ คือปราศจากสิ่งแอบแฝง นะเพราะฉะนั้นการคำว่ามีน้ำหนักไม่มีน้ำหนักมันอยู่ที่จุดนี้ด้วยนะครับเหมือนเพื่อนกันมาเป็นพยานให้กันเห็นไหมมันไม่มีน้ำหนัก นะเวลาไปชั้นศาลเห็นไหมเพื่อนกันมาให้กันไม่มีน้ำหนักแต่ถ้าบุคคลอื่นไม่รู้จักกันไม่เคยทะเลาะกันแล้วมาเป็นพยานประจักษ์เนี่ย ศาลฟังว่ามีน้ำหนักเหมือนกันเลย ทำรีวิวเสร็จแล้วขายของ <laughs> นะมันไม่มีน้ำหนักหรอกเหมือนขายรถ มือสอง แล้วเปิดอู่ซ่อมด้วยเลย มันไม่มีน้ำหนัก เพราะคุณควบคุมเรื่องอะไรได้ control อะไรได้คุณพูด คุณให้บอกเลี้ยวซ้ายมันก็เลี้ยวซ้ายตาม คุณบอกเลี้ยวขวามันก็ขวาตามเพราะนั้นคุณขายรถด้วยคุณมาเปิดอู่ข้างที่ขายด้วย แล้วก็เสนอว่าถ้ารถไหนมาซ่อมผมดูแลสปาได้ด้วยซ่อมบำรุงทั้งหมดได้ด้วยบวกกับใครจะซื้อรถผมก็มีด้วย เห็นไหมหมองูมันอยู่ติดกันเลย มันคือคนคนเดียวกันทั้งคู่เลย เพราะนั้น เป็นไปได้ไหมว่าการทำธุรกิจที่ต้องการผลกำไรเยอะๆนะจะ เดินได้คงเส้นคงวาไม่มีทางหรอกครับ ไม่มีทาง นะฮะไม่มีทางมันไปร่วมกันไม่ได้ผมเคยพูดแล้วหลายคลิปแล้ว คนจะขายรถขายไปคนทำอู่ทำอู่ไปอย่าไปยุ่ง นะครับ ถ้ายุ่งเมื่อไหร่เนี่ยนะคนที่เขา ฉลาดแบบนี้ นะอย่ามองว่าคนเขานี่โง่หมดนะ เขารู้อะไรมันคืออะไร นะครับมันสามารถลดเกรดอะไรลงได้ แล้วก็ทำให้ smooth พ้นประกันตัวเองไปหรือพ้นหน้าเต็นท์ไป นะ ลูกเล่นมันเยอะ บางคนก็มองว่าเอ้ยมีอู่เลยก็ดีดิเวลารถเสียจะได้รองรับเลยมันก็กินรอบที่สองนะสิ มันเฉาะรอบแรกไปแล้วเรื่องรถแล้วอะ ขายได้แล้วอะได้คุณไปห่วงหนึ่งแล้ว พอคุณวกกลับไปซ่อมมันรับห่วงสองห่วงสามเลย นะเพราะเขามาด้วยธุรกิจ เพราะว่าคนขายรถมันไม่ได้เหนื่อยมันมุ่งแต่ธุรกิจ ขายคันไป50,000 100,000คุณคิดดูเขาทำอะไรเดินเอกสารไปขนส่ง โทรเรียกไฟแนนซ์ให้มาจัด มันมีอะไรมันไม่ได้มีอะไร แล้วก็รถที่เข้ามาใหม่ก็ ซ้ำๆซากๆนะเอาไปสปาเอาไปเก็บสีช่วงล่างดังเอาไปเก็บเฉพาะที่ดังแอร์ไม่เย็นเอาไปเติมน้ำยาหน่อยให้มันเย็น นะในรถก็สีเบาะถลอกหน่อยไปทำสี สีปุ่มถลอกไปคอมพิวเตอร์ปุ่ม เห็นไหมมันไม่ได้มีอะไร นะพอรถสวยปิ้งสตาร์ทเครื่องนิ่งปุ๊บแอร์เย็นแล้วเช็ดยางให้เงาเปลี่ยนยางใหม่ด้วยบางที แล้วก็จอดทุกเช้าให้พม่ามาเช็ดบ้าง เพิ่มแรงดึงดูด แล้วก็เอาเซลล์เนี่ยอัดเข้าไปเวลาคนเข้ามาซื้อก็พูดเจาะเจาะเจาะ เจาะไปในจุดอ่อนของมนุษย์เจาะไปในต่อมของมนุษย์ที่ความอยากได้อยากมีไม่เคยมีเบนซ์มีบีเอ็ม แต่มีเงินมีเครดิตเดินเข้าไปแล้วก็ตกเป็นเหยื่อกันทั้งนั้น ผลสุดท้ายออกมา ไปกันไม่รอดเยอะแยะ โดนยึดมั่งขายทิ้งมั่งจอดอยู่ที่อู่มั่ง จอดทิ้งเลยก็มี ซ่อมไม่ไหว ใช่ไหม เพราะนั้น รายละเอียดที่มันซับซ้อนทับกันไปทับกันมาในเกี่ยวกับเรื่องเชิงการซ่อมมีมากมาย นะท่านไหนบางคนดูคลิปมา3 ปี 4 ปีก็ยังเข้าใจไม่หมดซะด้วยซ้ำไปเหมือนผมยังเข้าใจไม่หมดเหมือนกัน ขนาดมีความรู้เรื่องนี้มาตลอดแล้วก็ซ่อมมันมาด้วย มันมีลูกเล่นใหม่ๆโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะโผล่ขึ้นมาโดยที่เราเนี่ยคิดไม่ถึงว่าเอ้ยถ้าโยงไปแล้วเนี่ยมันเกิดความเสียหายเว้ย นะมันไม่เกิดผลดีแก่ผู้บริโภครถนะครับผมฝากไว้ตรงนี้จะไปเลือกรถซื้อรถมือสองก็ด้วยเหมือนกันในคลิปนี้ นะ ตัดสินใจนานๆ คิดนานๆหาข้อมูลเยอะๆถามผู้รอบ รู้ถามคนรอบข้าง ถามคนในครอบครัวให้ดีเราจะซื้อคันนี้ นะ จะนำความทุกข์มาไว้ในบ้านไหมเหมือนที่ผมเคยบอก อยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้ว แต่แค่อยากหรูไปซื้อความทุกข์มาไว้ในบ้านต้องเสียค่างวดต้องเสียค่าซ่อมเป็นแสน จะไหวไหมด่านแรกก็คือโดนผู้ขายหลอกก่อนเลย คนไหนซวยมากๆโดนตั้งแต่ด่านแรกเลยพอโดนมันหลอกเสร็จรถที่มาต้องส่งไฟแนนซ์ เขาต้องมาอยู่กับอู่ซ่อมเป็นแสนโดน2 3 4เลยรับไม่ไหว นะรับไม่ไหวจริงๆนะผลสุดท้ายคิดผิดไปแล้ว พลาดไปแล้วนะก็ยังกลับตัวทันนะถ้าภาระมันเยอะมากก็ขายทิ้งไปครับอย่าไว้ นะมันเป็นภาระแต่ถ้าคิดว่าท่านไหนคิดว่าศักยภาพพอกำลังเงินพอทุนทรัพย์พอทุนสำรองมีเยอะๆ ขับได้ ศักยภาพท่านมีนี่นะท่านขับได้ซ่อมช่างเรียก 40,000 เปลี่ยนจริงนะเป็นจริงจ่ายเด็ก จะขับต่อ ช่างบอก 80,000 นะตีคุมมาเลยชุดเนี้ย 80,000 เปลี่ยนอะไรแท้ป่ะ หรืออะไรเทียบได้กี่ตัวค่าแรงเท่าไหร่เปลี่ยน ไปต่อไอ้อย่างนี้น่าใช้ใช้แล้วมีความสุขน่าใช้แต่ถ้าใช้แล้วช่างลดหน่อยได้ไหมช่าง ไม่เปลี่ยนตัวนี้ไม่ได้เหรอช่างเปลี่ยนแค่ตัวนี้ไม่ได้เหรอไปตั้งหัวข้อให้ช่างเขาอีก ไปสร้างความกดดันให้ช่างเขาอีก ช่างก็ไม่รู้จะทำยังไงแม่งผลิตอะไรไม่ได้แต่เห็นแล้วแม่งกำลังจะพังแล้วจะทำยังไง พูดมากไปก็เดี๋ยวไปทะเลาะลูกค้าอีกอันนี้ผมเจอมาเยอะ จะแย่มากไปก็เราเห็นแล้วมันกำลังจะพังพอพูดไปทีเดียวอ่ะ ไม่เข้าใจถามเรากลับมาพอเราแย้งกลับไปกลับมาแย้งไปแย้งมาปวดหัวอีก กลายว่าช่างก็คิดเอ้ยรถคุณพังก็เหลือคุณเถอะ พูดแล้วมันปวดหัวถามวนไปวนมานะเพราะอะไรเพราะเงินน้อย เงินที่ต้องจ่ายอ่ะไม่กล้าจ่าย ทั้งที่รถคันนี้มันเป็นทรัพย์สินของคุณคุณไม่กล้าจ่าย นะ เขาต้องบอกว่าไปไม่ถึงปีนไปไม่ถึงก็ไม่ต้องปีนกลับไปเล่นญี่ปุ่นดีกว่า นะ คนที่เล่นยุโรปมันต้องพร้อมจริงๆนะอันนี้ต้องยอมรับจริงขนาดผมขับยุโรปผมยังสะอึกเงินบางตัว แล้วทำไงผมมาซ่อมถูไถได้ไหมเป็นช่างรู้วิธี แต่บางทีมันไม่คุ้ม ผมยังเปลี่ยนเลย เพราะเวลาผมเดินทางไปไหนเจ๊กุ๊กด้วยลูกเล็กด้วยเดี๋ยวมันไปเสียกลางทางมันลำบาก ขนาดผมเป็นช่างนะ ผมยังรู้เลยทำมันเกือบ30 ปีอ่ะ ผมยังต้องเปลี่ยนเลยแล้วคุณเป็นแค่ลูกค้า นะถ้ามันหาข้อมูลแล้วมันเห็นด้วยตาช่างมาเรียกมันเสียจริงเว้ยเปลี่ยนไปแต่ไปคิดอะไรมาก จะใช้ต่ออ่ะ นะอย่าคิดเยอะมากแล้วไปดูรีวิวมั่วมา ว่าที่นั่นก็ safe ที่นี่ก็ safe ใจมันก็โลเล ไม่อยากเสียเงินเยอะหาช่องทางถูกๆผลสุดท้าย หนีเสือป่าจระเข้ที่ผมบอกอ่ะ นะมุกเก่า นะ หนีจระเข้ไปเจอ งูเห่า หนีงูเห่าไปเจองูเขียวหางไหม้ หนีจากงูเขียวหางไหม้ไปเจอไส้เดือนในทีนี้โหหนักเลย <laughs> นะหนักนะหนักนะเพราะฉะนั้นนะ ความคิด ต่างๆสำคัญมาก เกี่ยวกับเรื่องความคิด มีเงินก็ต้องมีความคิด นะ มีเงิน ไม่เข้าใจอะไรเลยอยากจะ save อย่างเดียวอันนี้เข้าไปยาก สร้างความที่มันเป็นอันตรายวกกลับมาหาตัวเองแต่ตัวเองไม่รู้หรอก นะใครว่าก็ไม่ได้เพราะว่ารวยใช่ไหมคิดยังไงต้องถูก คิดยังไงต้องดี คิดยังไงต้องตามนั้นคนในครอบครัวต้องทำตาม เพราะเขาสร้างให้ฐานะรวยขึ้นมา เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้ เพราะไม่ใช่วิชาชีพตัวเอง นะครับผมฝากไว้เท่านี้แหละฮะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม subscribe นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมช่างปือครับสวัสดีครับ